สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำนะคะ ช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีไปตรวจเยี่ยมการทำงานของหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดเชียงใหม่ ที่ห้องประชุมหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดเชียงใหม่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีในฐานะประธานกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวงเป็นประธานประชุมติดตามการปฏิบัติการฝนหลวงในพื้นที่ภาคเหนือโดยมีอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรผู้ราชการจังหวัดเชียงใหม่และผู้เกี่ยวข้องร่วมประชุมรายงานสถานการณ์ต่างๆอาทิการปฏิบัติการฝนหลวงให้มีฝนตกในพื้นที่ที่ต้องการซึ่งเป็นการเร่งกระบวนการทางธรรมชาติให้เกิดเป็นเมฆและพัฒนาตัวเป็นเม็ดฝนตกไปยังพื้นที่เพื่อบรรเทาปัญหาหมอกควันบรรเทาปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 และช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรที่ประสบภัยแล้ง รวมถึงการยับยั้งการพัฒนาตัวของกลุ่มเมฆขนาดใหญ่ที่มีโอกาสการเกิดเป็นพายุลูกเห็บในช่วงรอยต่อระหว่างฤดูร้อนและฤดูฝน ปัจจุบันหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดเชียงใหม่มีเครื่องบินใช้สำหรับปฏิบัติการฝนหลวงคือชนิดซีซ่าขนาดเล็กจำนวน 5 ลำ ชนิด CN ขนาดกลางจำนวน 1 ลำ เฮลิคอปเตอร์ 1 ลำ และได้รับการสนับสนุนเครื่องอัลฟาเจ็ตจากกองทัพอากาศจำนวน 1 ลำ นอกจากนี้กรมฝนหลวงและการบินเกษตรยังได้ทำงานร่วมกับกองทัพภาคที่ 3 และจังหวัดเชียงใหม่ในภารกิจการทิ้งน้ำดับไฟป่าในพื้นที่ภูเขาที่มีความลาดชันซึ่งเจ้าหน้าที่ไม่สามารถเดินเท้าเข้าไปยังพื้นที่ได้
ร่วมกับเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและตามที่ปฏิบัติการซึ่งได้รับ
จากนั้นองคมนตรีเดินทางไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน 41 เพื่อเยี่ยมให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในภารกิจการปฏิบัติการฝนหลวงเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งและหมอกควันในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และใกล้เคียงซึ่งที่ผ่านมากรมฝนหลวงและการบินเกษตรได้ปฏิบัติการฝนหลวงเพื่อแก้ไขปริมาณฝุ่นละอองที่เกิดขึ้นมาใหม่อย่างรวดเร็วโดยระหว่างวันที่ 8 มกราคมถึง 13 เมษายน 2567 ได้ปฏิบัติการ 82 วัน 314 เที่ยวบินในพื้นที่ 15 จังหวัด ประกอบด้วยลำปาง ลำพูน เชียงใหม่ พะเยา แม่ฮ่องสอน แพร่ น่าน สุโขทัย เชียงราย อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ และพิจิตร ซึ่งพบว่าหลังปฏิบัติการค่าฝุ่นลดลงทางนี้ทางกรมฝนหลวงและการบินเกษตรได้ปฏิบัติการฝนหลวงและใช้เทคนิคการดัดแปรสภาพอากาศในการบรรเทาปัญหาภัยแล้ง ปัญหาหมอกควันไฟป่าและปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เกินเกณฑ์มาตรฐานอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่อันเป็นการสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงสืบสานพระราชดำริฝนหลวงในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อราษฎรทุกหมู่เหล่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน
ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชในเทศกาลสงกรานต์พุทธศักราช 2567 ที่ปราสาทพระเทพบิดรในพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการและประชาชน เข้ากราบถวายบังคมพระบรมรูป สมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราช เนื่องในเทศกาลสงกรานต์พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ซึ่งวันนี้มีประชาชนชาวไทยทั้งเด็กผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ รวมทั้งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมรูป สมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกและแจกจ่ายน้ำดื่มพระราชทานสำหรับวันพรุ่งนี้จะเปิดปราสาทพระเทพบิดรให้ประชาชน เข้ากราบถวายบังคมพระบรมรูป ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 12 นาฬิกา โดยให้เข้าทางประตูสวัสดิโสภา ทางนี้โปรดแต่งกายสุภาพ สุภาพบุรุษห้ามสวมกางเกงยีน สุภาพสตรีต้องสวมกระโปรงหรือผ้านุ่ง
การส่ง